มึงพาสมัครพรรคพวกขึ้นไปปล้นบ้านอีคุณหญิงจันและจับอีจำเนียมมันลงแขกนี่เลย
ลงแขก
หารู้ไหมว่าเจ้าหนักได้ยิน
เอาแล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้ว
ไอ้หนัก โอ้ย มันมายังไงเนี่ยกำนัน
จำกูได้ไหม ไอ้กำนัน
ใครวะ
เมื่อครั้นคนั้นก่อนนอน
พ่อ
ไอเสือหนักลูก
ขึ้นปักปั๊ม ว่ากูปล้น
ช่วยก่อน
กูแค่จะโดนยิงทิ้ง
ไปก่อน
บอก กำนันสอนให้มึงทราบ ถ้ามึงขยับ กูยิง
พ่อหนู
มึงอย่านะมึงมากูยิงนะ
กำนันระวังตัวนะ
กำลังสอนเห็นลูกตะกัวมองแล้วเงาหัวฉันหาย
พ่อช่วยหนูด้วย
ถัดนิ้วมันเกี่ยวเหนียวไกล เราคงต้องตายนอนกลิ้ง
พ่อ
เลยทำใจดีเข้าไปสู่
ไป
เออนี่ไอ้หนู บุญหนัก
วายอะไรล่ะเป็นกำนัน
ตกใจเสียงเสียงปืนนะเจ๊
ผู้ชาย
แหมพ่อ อีดอก ตัวปืน
สอน เลยทำใจดี เข้าไปสู่ เออนี่ไอ้หนูมุนหนัก เอ็งมาเมื่อไร เราหลานรัก อย่าทำอึกอักอ้อยอี
พ่อช่วยหนูด้วย
สอนมานี่ลูก
เฮ้ย
ไอ้กำนันระวังมันมีปืน
อีสอนสอน
ไอ้หนัก ปล่อยกู
กูไปเติมปืนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีสอนมานี่สิลูก
พ่อ
กำนันกำนันระวังกำนัน
ไอ้พ่อช่วยลูกกูด้วยเว้ย
ปล่อยช่วยด้วยพ่อจ๋า
โอ้โหเราเอาบอกมาเลยเลยตาย
แกเข้าไปสิ
มึงสร้างแต่ความคม คืน
ไอ้
และทำละลื่น นางหน้า
ช่วยด้วย
อย่ามาพูดมาก
กำนันเข้าไป
ไอ้ปากหมา
ปล่อยกู
ถ้าทำหมดท่า มีที
กำนันไปสิ
ที่ผายให้กูเข้าไปกูจะลงบัญชีอยู่แล้ว
แกเข้าไปสิแกเป็นกำนันน่ะ
มันล่อไปถึงเขาแล้วเว้ย
ไป
พี่หมายไม่ห่วงกูเลย
กำลังสอนกลัวเป็นศพ เลยยืนหลบเหมือนลิง
เฮ้ย เอาไง เอาไง เอาไง
เอาไง
สมุดกรเนี่ยเอาไง
เอาไปเก็บเว้ย
ไอ้สอน
พ่อจ๋าช่วยสอนด้วย
ไอ้นะปล่อยลูกสาวกูเดี๋ยวนี้นะ มึงปล่อยลูกสาวกู
มึงจะทำอะไร
มึงมาจับกูทำไม
มา
มึงจะทำอะไรจะเมียน้องสาวกู
ฮะ
บอกมาสิลูก
อีนี่อ๋อ อีจำเนียนมันเป็นน้องสาวมึงหรือไง
ใช่ไง
ฮะ
ก็มันอยากมาแย่งผัวกูกูก็เลยใช้ลูกน้องพ่อกูลงแข่งอีเนี่ยยังไงรู้ปะ
อะ
อ๋อ ทำไมกำนันสอน
ทำไม
มึงจะให้ลูกน้องมึงไปลงแขกกับเมียน้องสาวกูเหรอวะ ไม่ทันลูกน้องมึงไปลงแขกกับเมียน้องสาวกูหรอก
ทำไม
นี่กูจะเกณฑ์นี่ผู้ชายคนงอยทั่ววัดท่าการร้องมาลงแขกลูกสาวมึง
โอ้
โอ้โห
ปากหมานะ
นี่ และเดี๋ยวกูจะเรียกหลวงพ่อเบิ้มด้วย
อีสอน
โดนแน่โดน
มันพูดขนาดนี้แล้ว เป็นถึงลูกพ่อกำนันสอน
โอ้
อย่าให้น้อยนะใครเขาติลูกสู้เขาที่ว่าอีสอนสู้เธออีสอนสู้ตายอีสอนรวยนะสู้ตายสู้สู้
โห โอ้
ถ้าไม่ไหว
ยพ่อ
ถ้าไม่ไหวเนี่ยแท็กทีมเนี่ยพ่อช่วยเหลือ
โอ้
เออ
พ่อมึงนี่ตอแหลจริงๆเลย
เออ
มึงจำกูได้ไหม
ปล่อยลูกสาวพ่อ
กูมึงหนักยังไง
นี่ไอ้นัก กูว่าอยู่แล้วว่าทำไมกูพระพรายพระพลา
พ่อจ๋าช่วยด้วย
ไอ้กำนันสอน
ปลอมตัวมา
มึงรู้ไหม ว่ากำนันในชีวิตจริงเนี่ยเขาช่วยเหลือคนยากคนจน
เออ
ทำให้คนมีกินมีใช้
ช่วยด้วย
แต่กำนันในเรื่องลิเกอย่างมึงทำไมถึงเลวขนาดนี้วะ
เลวไม่ว่าจ้องแต่จะหาผัวละนะ
กูชอบฟังเสียงดนตรี เวลากูนอนเขาต้องขับกล่อมกู
พ่อช่วยกูก่อน
อีสอนไม่ต้องกลัวพ่ออยู่นี่
พ่อจ๋า
ไอ้บุญนำปล่อยลูกสาวกู
กูไม่ปล่อย
ถ้ามึงไม่ปล่อยวันนี้มึงกับกูเห็นเลยกัน
พ่อขอโทษ
เอาแล้วเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
พ่อช่วยด้วย
เฮ้ย
มานี่
เฮ้ย
ไอ้เตะมันเครื่อง
อี สนพยายามวิ่งหนีแล้วครับ เอาเฮ้ ดู
เยี่ยมเป็นไรเนี่ย มึงไปอดอยากไม่มาจากไหนนี่พ่อ
ชิบหายตั้งแต่กูก้าวมาในคณะมีวันนี้เนี่ยกูพูดเยอะสุด
กูรู้ กูรู้แล้วเดี๋ยวค่อยพูดให้กู
สู้กันก่อน
เอาเหรอ
เอางี้เดี๋ยวพี่จะดูแลเอง
ยืนสวยๆมา
พี่ดูแลด้วยนะ
เอาเย้ เฮ้ย
โอ้ไม่เอาอะ
เฮ้ย
พี่ช่วยชุบกูทีเถอะมันไม่ชุบอยู่แล้วอะ
ส่วน